มานี่
จักรยานถอยหลังเลย
เฮ้ย
อันเดอร์
อันเดออันเดอวะ
รูปผีแน่เดอ
ก็ว่าเดอเลยนะเนาะสบายดีสาบุญ
โดย
นั่นเลย
เอ๊ะย่างเลย
อืมฮะ
มันอยากไอก็ได้ปิดไว้
มันจากไอก็ได้ปิดไว้
อย่างนั้นเด้ซื้อสเปรย์มาฉีดก่อนที่ว่าเก้าสิบ
ส
ใช่มาถึงแล้วน้องโย
สเปรย์ แบบไรดิ
ฉีดบ่
มาอยู่บ่สิได้บ่มา
มา
แบบแน่ดิ
ขี่รถไปละ
เอามา
นี่แล้วไม่อยากว่า
ให้ของดีก็มาเบิ่งติ
เอามาของดีก็มาเบิ่งเนาะ แย่งแหละน้องน้อยเพิ่น
ย่านย่านลูกเป็นหวัด
มื้อนั้นมื้อนั้นเลยรู้สึกแสบคอมามือมีตู้นอนมันหงอนเนี่ย
อืม
แสบคอแสบหัวหลัง
แม่นถ้าเฮารู้สึกแสบคอแสบนั่นแหละ
นะกินยาบ่ได้บัดนี้
กิน รีบกินยาแล้ว กินได้แล้วตอนนี้นะ
ไอ้ว่าเฮากินยาพี่พงพี่ว่าเฮาเอาน้ำนมให้ลูกได้
บ่เกี่ยว
มันสิบ่สลบไปเลยว่า
ไปฉีดมา
บ้า
เอาข่อยเข้าไปเบิ่งว่าถ้าบ่จำเป็นบ่ต้องบ่ต้องกินก็ได้ว่ะ
หืม เอาก็จำเป็นแล้วนั่นน่ะเป็นไข้มาเต็กได้เนาะ
นะ
บ่เฮาบ่ท้องนี่กินได้ว่าถ้าสมมุติว่าเฮาเป็นไข้เป็นหยังนะเว้ายานะ
อืม
เนี่ยว่าเฮาอาหารน้ำนมลูกนะอ่ะ
นะ หัวจัดการให้อ่านก็
อาปากดิ
อ้าปากแบบนี้
<laughs> หันใจหันขวา เอาแค่ออกมาสองเล่ม
พอได้มาสิคม
คืนอ่า
แล้วก็พื้นๆเย็นๆมา
ดอกดอกตะวันบ่
จักดอกอีหยังอะ
ดอกคาราไม
ดอกคาราไมบ่ เก้าสิบพันเลยนี่
หอมเนาะ
อืม
หอมกุ้ม
แม่นน่าฉีดปาก
มันดีไอ
เฮาไอเออเฮาไอแล้วอัน
ดีไอดีคันคอ
เฮาไอเฮาหยังแล้วก็ฉีด
บ่ตั้งเดี๋ยวสิดึง
ยาได้ลืมแล้วบ่เห็นได้กลับมาน่ะ
อย่า
กินเบิดดิ
อืม
ได้ดอก
กินเบิดได้ เออข้อยไปสิถามเจ้านั่งหมวยเพิ่นเป็นหยัง
อืม
หมวยน่ะ
ข่อยก็บ่ฮู้กัน
บ่ฮู้สาเหตุ
ตามนั้นแหละเออตามนั้นเลยตามคลิปเลยข่อยก็ยังงงคือกัน
บ่ ไปจ้อยถามข้อยข้อยก็
เออเฮ้ย
เอ้า บ่ฮู้ว่ะเอ้ายังคืออะไรคือเก่า
เมื่อวานนี่หัวพ่อหนาวไปแล้วก็ถามไปเชื่อ
เออ
ตามนั้นแหละ
ไปจ้อยถามข้อยข้อยก็จักแล้วว่ะเห็นแต่ในคลิปมาแล้ว
เออตามหาน้องเพิ่น
แล้วว่าอันอันอิหยังวะ ยันว่าชุเจ้า คุยถามกันเพิ่นว่าบ่แล้วว่ะบ่ได้คุยกันเรื่องนี้ว่ะ
อืม
เจอกันอยู่หักเห็นแต่ในคลิปมันแล้วว่ะ
น้อง
ก็ได้ว่า
ก็ไปไปที่มันละ
น้อง
อืม
น้องวิวเบิ่งยังว่าเอ้ยหมวยไปยังนี่แม่เอ้ยหมวย เอ้ยหมวยบ่แม่นเอ้ยหมวย
เออ ว่าป้าป้าจะอุ้มไผป้าป้านะเอ้ยเอ้ยแล้วเป็นยังป้าป้านะว่านี่
อืม นางพิงนะ
ฮะ
เอ้ยวิว
อ่าบิวนะ
แม่บุญไปใส่
ไปน้ำมิตุ
ไปบ้านนาไซ
วันละใส่
ไปหาของดี
กับเสี่ยวเพิ่น
หาของดี
อืมนอนบ่หลับ
เอาแล้ว
มาแล้วไปหาของดีกินยาพี่ใส่ว่าเมื่อคืนนี่
เช้าตอนก็เล็กน้อยนอนบ่หลับไปหาเมาหาคนแล้วเดี๋ยวนี้
อืม อืม
โทรดที่แต่รับก่อนไปสิพับผ่าลูกเมื่อไหร่ สามมือนี่แหละ
ค่อยนั้น สิรับสิรับแล้วก็สิตื่นมาประมาณมื้อเมื่อคืนนี่ตื่นมาหาทุ่มรับได้ตื่นหนึ่งตื่นมาหาทุ่ม แล้วก็จังสินอนต่อบัดนี้เล่นโทรศัพท์สักพักแล้วสินอนต่อ
กินพอเนาะสีนี่นะ
อืม
อืม
ชื่อว่าเขาแบบเขาเคยคลายคออย่างมันสีแต่มันมัน
แม่น เฮาเว้าหลายอย่างนั้นแหละเนาะ ก็เว้าหลายรู้สึกเจ็บคอ
คนสวย
กินเฮิงเหิงนะ
กินนี่
อยู่ใต้ใต้ใต้อย่างนั้นจนเท่านอน
นี่ถามว่านี่กินเนียมบ่วะ
จนเท่านอนหลับแบบชนิดได้จังปะปึงเลยบัดนี้
อืม ถ้าถ้าเพิ่นเอาออกเอง
ลูกลูกคนแรกไม่ได้ดูดเนาะลูกคนที่สองดูด
แล้วพอเขานั่งจนเมื่อยแล้วละกลางคืนนั่ง
ยอมบ่ ลูกคนแรกกัน บ่ยอมให้กินเนาะ
บ่ให้กินอยู่ปั๊บเอามาเฮาเอาใส่เอิกที่นั่นก็
มันบ่กินเนาะ
แอบ เออมากิน
วิวเนาะ
แต่นี่เพิ่นน่ะ
อ่านี่เฮา
บ่จักรถแล้ว
อืม จากแรกนี่ก็ฟังเบิ่ง
มื้อแรกมื้อแรกเอามามื้อแรกกับเพิ่นยังบ่จักคุมดูดมื้อที่สองเพิ่นยังจัก มาเฮือนมื้อที่สอง
อืม กี่ปั๊มให้กินเนาะ
คืนนี่มันทุ่มหนึ่งนี่แหละหมีบใช้มอนให้อื้อตีบ
อืม
ฟิงนะ
เป็นยังลูกอยากไปเฮือนจู <laughs> อาตะกิดมือบ่ลูกอยากไปเฮือนจูว่านี่บ่ได้มาเลยได้ว่านี่
บ่
มา
แม่
ให้สิเช้าติ
อืม
ถึก
มาหลดบ่แม่นนะ ให้อยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
มันอันนั้นกันเนาะ
อืม
ผัดบ่เห็นกันผัดคือว่าเพิ่นนี่
ฮอดกัน
ถามหากันได้เอื้อยกัน
สิฮักกันแฮงนี่ ผัดพอเห็นกันแล้วก็
พอเวลาเพลงกับเวลาดินดินไปดินมานี่กับเพลงกันอยู่พออีกแล้วประมาณหานาทีนี่เอาแล้วบาดนี้
อ่า ถ้า ถ้า ถ้าเจ็บก็ ช่วยกันอยู่ผัดพออันนั่นน่ะ
อืม
ไอวิวก็มาเก่งมาเก่งเลย
อืมอยากยอกคนนะ
อือ
มันเขียวคนนะ
อืม มาแกล้งมันให้มันให้ให้มันอันนั่นเพิ่นน่ะ ให้มันหายเพิ่นน่ะ
มันเกิดสิตุยเนาะ
เกิดครบรอบสองปี
สองปีเต็มดิ
สีตุย
สิตุยคือน้อง วี เอ็ม
ห้องห้อง
ห้องกันสีตุย
ห้องสารพัดติ
สารพัดสีตุย
สีตุ้ยสีแหละ ห้องสารพัด
เอา ไอ้แม่ให้เราเมื่อวันเกิดน้องเอ็มเลยสิฝากเงินชื่อเค้กมาฮอดมือแล้วชะม้ออยู่
ใช่หั่นติ
แล้วว่าตอนแรกสิมักโทรหาได้
คือบ่ชงก็บ่ชงถามนะ
อืมอืม
ซื้อเค้กให้ได้เรื่องเงินให้บ่
เออเดี๋ยวเอาเงินหายเลยวันนี้คิดลืมก่อนละฉุนี่วะ
อืมให้แม่มันออกไปซื้อเองก็
เฮ็ดสูตรได้เลย
ไปจัดอยู่บ่
โอ้ยไก่เก่าแล้วมีแต่ว่าเขา
อ่าฉันจัด
เค้กก้อนนมติ
อยากให้ลูกหลานเป่าชื่อมาให้กับเป่าพ่อหน่อยพ่อบ่จัดอย่างดัก
เลย
จัดไปกันบ่มีเงิน ผู้อันแต่เรามีอย่าง คือว่าอยากชื่อให้มันชื่อนุ่มรสน่ะนะ
อืม
ชื่อนุ่มให้
จบติ
จบตัวที่เป็นนั่นนะ
เรา ตอนมันกินรสบ่
แม่น ถ้าเอาเงินให้กับบ่ซื้อแม่นะ
อืม
เอาว่าแนวอยากให้มันนั่นน่ะมันต้องซื้อนมซื้อน้ำชายก็ยังชื่อเชื่อให้รถ
ซื้อซื้อ อืม
บ่ได้เอาให้
จบติ
ซื้อเสื้อซื้อเกิบให้เงินเกิดเพิ่นนะ
อืมถือว่าฉันก็ดีคือกัน จังบ่ได้อัน นะ
มัน
มันจังได้แล้ว
อืม ให้เขาใหญ่โพดมีเงินมีทองให้หาก็เฮ็ดเองเขากันนะ
อืม
แต่ว่าหัวเมื่อวันเกิดอะซื้อเค้กมาเป่าพอเป็นพิธีพิตองมันอย่างไรบ่พอ
อืม
เอาง่ายๆ
ก้อนใหญ่ก้อนเท่าไหร่อะก้อนอันตะเปๆนะ
แล้วแต่แสนปลายก็มี
มีแสนเก้า
ซ้ำนี่นะซ้ำนี่ได้ปะซ้ำพากระชังเลยนะ เดี๋ยวพากระชังเลยเนี่ย
แสนห้าบ่
แสนห้ากับแสนแสนแปดแสนเก้า
แล้วแต่เนาะแล้วแต่หน้าเนาะ
อันที่ชื่ออะไรน้องลำไส้หันเจ็ดสิบห้าแหละ
กี่
ไอ้น้อยนะ
กี่หาสิบพันนะ
เออเจ็ดสิบห้าเลย
กี่สามสิบก็มีอ่ะตะกี้
สามสิบใช่ไหมแจ๊กตัวนี้นะ
อืม อืม
ว่าแล้วคือเพิ่นเล่าแล้วอีหยังกับแพง
เงินบาทติ
อิหยังก็แพง ทองก็ขึ้นคือเก่าเลยเด้
อืมเบิ่งว่านั่นลงเช้าหกแล้วบัดขึ้นไปเช้าเจ็ดเช้าแปดอีกเลย
อืมฮะ พออันไปเขาก็บ่อยากขาย
อืม
เพราะ เขาก็ฮู้อยู่ว่าการตลาดเขาเขาก็ฮู้อยู่เนาะ ว่าบ่เขาสิขาย
มันยาดอกบ่มีเงินซื้อหรอก
เอ้าอยู่อยู่มันสิลงหรือมันสิขึ้นก็บ่ได้เครื่องจักดีได้ว่ะ
ตัวเราเอาเงินบาท
ซื่อๆอยู่
เอาเงินบาทไปแลกเงินกีบมันมันดงแล้วยาดอกบ่มีเงินบาทไปแลกดอกวะ
อืม อืม
ทุกมื้อนี่กิน กินนั่นน่ะมื้อต่อมื้อ <laughs> มีเงินเก็บไปไปแลกไปหยังดอกวะ
บ่ได้เครื่องข่อยอยากดีได้อันเรื่องเงินขึ้นเงินลงนี่ซื่อๆอยู่
ว่านี่เท่าไหร่หกแสนหกสิบพัน
อืม
เมื่อนั้นเพิ่นแรกว่าหกแสนถ้วน
เอาอัน
ขึ้นขึ้นลงลง
อืม
ตอนนี้ก็หกแสนสิบ
มาดิ คือว่าขึ้นอีกแล้วอันแม่ค้าเว้ามื้อเช้านี่นะเจ็ดแสนสี่
อืม
อืม
เอา
มันเว้ายามมันอยู่น้ำปากนี่
ไม่ขาดดิ
<laughs> เออมันอยู่น้ำปากนี่แล้วแต่ผู้ใดสิเว้าเอา
ข้าวอ่ะ
อืม
แล้วแต่ผู้ใดสินั่นมันบ่ได้ขึ้นอยู่กับ เงินสกุลนั่นสกุลนี่อืมบ่ต้องโทษ
ก็เรื่องปกติ การค้าของคนเนาะ
มันอยู่กับ
ตามรักตามอย่างเพิ่นก็บ่ได้ว่ามันขึ้นตามนั้นเพิ่นออกนี่ก็หัวไม่ค่า
แม่น
ว่าเบิ่ง
ซื่อ
อืม
ในข้างหลังสิเป็นตลอดอยู่บ่อันนี้
จัก
ใจพาไปหาหมอติ
จังว่า
<laughs>
หนักกว่าผู้เหยียดกระเดียอีกจ้ะ
เออ
ทีนี้
สิขึ้นสิลงข่อยก็บ่ได้หยังข่อยซื่อๆอยู่
คนสวยแห่งนะ
อืมแหงบ่ได้แข็งขา
สิขึ้นข่อยก็ได้ใช้ซ้ำเก่าสิลงข่อยก็ได้ใช้ซ้ำเก่า <laughs> ก็เลยบ่ได้ซีเรียส
ก็ก็เขาสิมีน้ำมีน้ำไว้อะมันใช้น้ำเกลือเด้
อืม
น้องบิวบ่ได้ใช้น้ำเกลือแห้งธรรมชาติเลย
อืม
อืม
อันนี้ถือว่าไวเนาะเฮาหากะมาได้จักมื้อเอง
เออ วันที่เจ้าซี่ค่ะมาจาก
ฮอดอาทิตย์
เลย
หอ
ฮอดอาทิตย์แล้วบ่นี่มื้อนี้วันที่สาม
อันผูกบ่ได้ผูกคอตัวแขนเลยบ่
ผูกกะเพราก่อนให้มันหล่อนก่อน
จักพักเพราะว่า
มันฮอดเดือนหนึงก็ได้
เพราะว่าให้ลูกให้ลูกสาวงามก่อน
อืม อืม
อืมเพิ่นน้องพิงยังเดือนหนึงผูก
ให้มันหล่อนก่อน
จักเพิ่นก็ว่าน้องบิวอยู่จักมื้อก็คือว่าสิปลายมื้อเนาะมันสิบ่แพ้บ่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 สิบ่ถือบ่บ่ถือดอกมันหนักอะเอาแบบแบบผูกอันนี้มันดืนเด้
แพ้หยัง เอาสิเป็นหยังผูกแขนซื่อๆ
อันนั้นเขาบ่ได้ออกไอ้
อ้าวเฮาอยู่
อ้อเฮาบ่ได้อยู่ไผ สิเป็นหยัง
มันว่านะ
เฮาบ่ได้อยู่ไผอยู่พื้นโอ้ยคนก็หาเว้าตุทีบ
บ่เพิ่นสิว่านี่นี่อันทางโบราณเพิ่นว่าถ้า
แขน
อ่า
เอื้อยเอื้อยลายแล้วคนที่สองมาเนี่ยสมมุติว่าสิบน้องลงแปดสินะ
ดูลง
บ่
เออเพิ่นสิลดลงเลย
บ่ฮู้แล้ว
คำคำมัน
โบราณเพิ่นนี่
ของคนโบราณเพิ่น
ถ้าน้องบิว
สมมุติว่าอยู่ไผอันน่ะ
สิบสี่มื้อ
แต่ซุมื้อนี้เขาเอาความสะดวก
สองคือน่ะคือน้องบิวสิบห้าเดี๋ยวผู้นี้ต้องสิบมื้อสินะ ต้องลดลง
อืม
อ้าวยุงก็
แต่คนที่สามก็สมมติว่าสิบยังเหลือแปด
เฮา เฮาก็
เจ็ดสินะ
เด้มีตู้ผูกอยู่เด้มื้อแรกหั้นเด้ <laughs>
พาไปได้ดิ
แล้วก็เอฟ ซีว่าให้อันยังสายสะดือนะสายสะดือเอื้อยบิวนะมาให้น้องกินให้น้องสายสะดือน้องให้เอื้อยกินเนาะเสียหักแพงกันนะแต่มันบ่ได้เก็บไว้ได้เนาะของเอื้อยกันนะ
อืม อืม อืม
มันหล่นคือถิ่มด้วยของน้องนะ
ยาไม่ดอกฮักมาฮักก็ให้มันขากันโลด ถ้ามันบ่มักดีก็ได้
มันได้ฆ่ากันแล้วนี่
เฮาพ่อแม่บ่ให้กินชะดือกันจักซะ
ไป
เออตีกันนี่แล้วดิ
เออ
ว่ากัดกันขึ้นมากับแมวนี่
นางวิวกับ นางตีบน่ะ
อืม
เอายังให้กันกินบัดนี้กระปั้น
เอาตักแตนเอานาลักแตนให้กิน อ๋อเมื่อวานนี่ไปดินน้ำน้องบีเอ็มดูกันนะอันหมอชุกค่ะ
เห็น อืม
เอามาที่ว่าในหมกทวนมันเป็นกระป๋องอะเด้
อืม
ชอบใช้มือกันต่อยมวยกันต่อยไปต่อยมาพิงเฮ็ดนี่บ้องตาน้องเอ็มจนเขียวอ่ะเอ็มนั่นเอ็มใหญ่แล้วเป็นเอ็มน้อยเลย
อืม อืม <laughs> นั่นแหละมันจังย่าน
แรกหันครั้งแรกหันมาไอ้น้องเอ็มนั่นเอ็มนั่นนั่นเพิ่นเคยเบิ่งซูเปอร์แมนแปลงร่างซูเปอร์แมนเพิ่นว่าติมันบ่ได้แปลงร่างเลยมันเอาเลย
อ่า อ่ามันใส่เอ้ย <laughs> มันใส่เอ้ยดิ
ใช่เลยทั้งพี่กำลังแปลงร่างอยู่
<laughs> ทั้งนั้นแปลงร่างทั้งนี้ใส่ก่อนเหรอ
เออนี่แล้วนั่นนั่นแน่นอนหนึ่งค่ายขนมเลยแต่ว่านั่นคือดินมันเป็นลมแหลมมาเด้กระป๋องแดงไงมันเป็นนี่แหละ
เอ็ด อืมอืมอืม กระป๋องในถั่วนั่นวะ
เออนั่นคือว่านั่นเป็นที่เรากินนั่นเออ
เป็นห้องถั่วอย่างวะ
มันที่ค่ายขนมเล่นี่แหละแต่ว่าเป็นแม่ถั่วดินข้างในนะ
อืมอืม อืม อืม
กระป๋องมันไม่ได้กระป๋องยางไรมันเป็นกระป๋องเล็กตัวนั้นนะ
เออเออเข้าใจอยู่เห็น
เอาสองอันแล้วก็เพิ่นก็มาให้น้องพิง
ใส่กระปั้นดิ <laughs> มัวแปลงร่างทั้งนี้ใส่หน่วยตาเลย
อะไร พอพอคนนอกจอนพอน้องพิงนะ
อืม
เราไอ้ายกำลังแปลงร่างแล้วพี่ชัยเราอะ
<laughs>
ให้กากะ
น้ำผิงเงียบดิ
อืม
เรื่อง
กระปั้นใหญ่เจ้า
เอาเมื่ออะไรก็ว่าอะไรบอกป้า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 เพิ่นน่ะไอ้จูชุกไปแม่ไปแม่ไปแม่เพิ่นน่ะชุกเพิ่นน่ะนะ
อืมอืม
แล้วก็แทงนี่นี่นี่เพิ่นแทงนี่เพิ่นเอาละมือเอื้อยเพิ่นหลังเพิ่นนี่
<laughs> อันนั้นมือในครัวเหรอ
เออแล้วก็เอื้อยชุกเอื้อยเพิ่นได้ไปแม่ไปแม่เพิ่นนะ
นั่นแหละถามว่าบิวบิวเฮ็ดในใดเฮ็ดน้องน่ะ แทงมือแทง
อืม แต่ก็ชุกน้องไปแม่
แทงหูดังมัน <laughs> ฮ่าฮ่าหูดังหัวกูเว้าเขาแล้วก็หัวเลย เบิ่งก็ได้คลิปน่ะ
อืม
ว่าอีหล่าเฮ็ดหยังน้ำพิงน่ะ
มาละลุงถ่ายได้เลย หาไม่ก็
อ่าเงินซื้อเค้กไว้ร้านเนี่ย
ตอนนี้เป็นแต่ฟังรู้แต่ว่าฟังนี่หูข้างในเป็นฟังแบบมันอื้อเลย
เราจะเปลี่ยนไป ตื่นมานี่กัน
โอ้อันนี้ก็ขาซี่แกได้
เอ๊ะ
โอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องกับบ่มีหยังหลายดอก ไปแล้วหนูน้อยนอนแล้ว
เนาะอืมออกออกแค่ดุนี่
เสือเด้อ
เออเออ
จะว่าอะไรนะกินน้ำมาเบิ่งคนน้อย แล้วจะว่าอะไรคือน้อยแท้ ก็น้อยแหละคนน้อย
นั่นแหละจังหวะ คนน้อยคือน้อยข่อยจังเว้า
มันก็มาเบิ่งคนน้อยนะมันก็น้อยแหละมาเบิ่งคนน้อย
น้อยคือคือน้อยตายแท้ว่ะ คือน้อยกว่าอีบิวเนาะข่อยเจ้าว่าได้สะทอง
ก็ไล่ๆกันแหละ
บ่
อันนี้ก็สองโลปลายเลย
อีบิวคือใหญ่กว่านี้
เจ้าไปเบิ่งตอนมันได้เดือนสองเดือนจ้ะ
บ่แล้วเนาะแล้วไผไล่ข่อยก็ลงไปคือกันนั่น
ลงกับเจ้าลืมเบิ่งเบิด
จักเด้ลืมบ่
อืม
อีบิวนี่
ก็ไม่ได้ใหญ่เลยนั่งวิวกัน
มันหักแดงเนาะไผเนาะอีบิวเนาะมันบ่ได้แดง
โอ้อันนี้อันนี้เฮาว่ามันนั่นเป็นแผลเป็นหยังน่ะมันเศร้ากว่าไวกว่าวิวเลย
เออ
เฮามาหาก็ได้อาทิตย์เดียวนะ
หน้ากับเนาะอันนี้คืออีบิวลี่เนาะ
คือหั่นแหละน้องอีวิวลี่
อืมลูกหลานนี่
โอ้ เจอออกออกอยู่
โอ้หนักแห้งบ่แห้งยันออกลูก
ว่าบ่ได้ว่าอะไรอันนี้
เนาะเออ
หายเบิดได้นั่นน่ะ
แม่ได้เล่อยู่บนลูกคือน้อยตายแท้
อืมเฮ้ยเขายันเจ็บยันปวดมันใหญ่อะไรก็ได้
โอ้ออกมากันใหญ่ตีเนาะ
โอ้ใหญ่นี่เบ่งลึงเถอะเบิ่งกว่าเจ้าเห็นบ่อีวิวน่ะ
เออแม่แล้ว
อ่า บ่บอกก็ได้เดี๋ยวมันเบ่งลึงคือวิวหั่นแหล้ว
หมานั่นมันเอาเลย ไม่เท่ากับไปข้างนอกบอก
ไปคุณไปตลาดสลีคุณ
ไป ไปน้ำกันเบิด
กัน
นางวิวก็ไปน้ำ
เออวันขึ้นมาดิเมื่อไหร่กันเนี่ย
อืม เอากินแม่มติ
ให้เราพิมพ์มาดิ
สบายดี แม่พี่น้อง
เพิ่นมาเบิ่งเด็กอันเบิ่งมาเบิ่งคนน้อยหั่นนะ
เออ
เบิ่งคนน้อย
พระอยู่ชื่อ
เบิ่งคนนอกก่อนเนาะหาเห็นคนนอกก่อนเนาะ
เบิ่งคนน้อย ไปใช้บัดนี้มามาเบิ่งคำนี้
บ่แล้วหลานนี่นะมึงเร็วหลานนี่นะ
<laughs> บอกว่ามาเบิ่งคนน้อยมาคำนี้เนาะ
บ่แล้วเลยเนาะก็นั่งอยู่
นั่นวะ
จักโมงอะหาทองบอก
ฮะ
มันสิเป็ดแต่ว่าหอย
ฮะ
ด้าม
ถ้าขอชิโร่ดังเมื่อก่อนต้องไว้เจ้า
สิบสิบเอ็ดโมงนี่ละ
นั่งอยู่มันแม่บ่กินอยู่นี่แล้วอาจารย์เพิ่นว่าลูกขนมน่ะ
ระดับน้าเลยได้เนาะแล้ว
ไปลูกหัวชิโร่กำลังมาเลย
อืม
นั่งเลยลูกดังคนทองเนาะ เออดินอยู่นี่แหละ
ยังมีหมูน่าจะบิวอยู่
เออจังว่าเอออยู่กับมา
เออจังนั้นก็มาดอก
เบิ่งเลยเด้อกล้วยขนาดลูกเว้ย
ขายแล้วนะ
ขายยังท่านได้ขายเลยเนาะตุ้ยก่อน ยังบ่ตุ้ย
ยังประตูอยู่บ่ไว้มันกินหญ้าก่อนบ่ไว้มันกินหญ้าตอนเกี่ยวข้าวก่อนบ่
เออเอออยากให้นาก่อนก่อนนางเอ้ยแม่อยู่ไหนเด้อ
อืม
เออดินอยู่แล้ว
เริ่มจอยแล้วเนาะมันกันเนาะ
เออ
โอเค
กินห่างนี่
เอออยู่ห่าง
กี่เด้อเนาะ
อืม
เออเห็นอยู่
แข้ง
เวนเว้ย
แข้งขาเป็นมัดเป็นมัด
เออ
มันมันยืดเด้มันยืดเด้
มัด
อยู่แต่
แม่มันก็จอยลงเนาะเดี๋ยวนี้
จอยได้ถึงเนาะเห็นนา
แม่ แม่มันเฮ็ดเวียกหลาย
เออเห็นเวียกมีแต่เขาอ่ะ
อืม
ขายจะขายดิ
ดีแล้ว
ดินอยู่นี่วะ มาพี่มาบอกน้องน้องแอะพี่
พรวอน
มาไว้มาบอกน้องแอะ
พรบ้านไหนนะปะ
ฮะ
พรบ้านไหนนะ
มันใคร
มันมองใคร
มาพี่ มามาบอกน้องน้องแอะไปแม่พาไปเบิ่ง
น้องแอด
เออ น้องแอะน้องน้องบิว
ลูกเอื้อยแอดนี่ก็ได้
แอะแอะ
เออไปไปเบิ่งสดิ
แอะแอะอยู่ออกออกอยู่
ให้น้องเด้อใส่ท้องหน้าตาจะเด้อ
ไปรถนะไปรถนะ
ไปไปเบิ่ง
ไปได้ไปรถ
ไม่ใช่น้องบิวเลย
อืมเออเนาะ ทำนางบิวได้แต่โตมันยังบุคุมหลุมจำนางวิวปานใด
ไปดู ไปเทือนชาติ
เออเออ
คุณสมัครเลย เห็นบ่น้องแอะ
แต่โตมันยังบุคุมหลุมใช่เนาะ
อืมเห็นบ่ลูก
อืม
มันอ่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
เต
อืมมันอ่อน
ตัวโต
แต่ว่าเคมยังเป็นอยู่ได้เว้ยมันเป็นพักอยู่ได้
อืม อืม
อืม
เห็นบ่น้องแอะนะ
สีละหอยยังหน่อยสีแบบนี้ละ
อืม
สีละ
ฉีกกระตุ้ยว่ะ
อ่าเอาลิแบบนี้แหละ
เห็นบ่น้องแอะนะ
เออ
เห็นได้
ตอนหอยยังหน่อยนะ
เห็นบ่
เอาว่าน้องนะ
แม่พาเฮามาเบิ่งน้องแอะแหน่
เอาว่าน้อง ว่าน้องคิง เอาว่าน้องแอด
อย่าเฮ็ดเอ้ยดิ อย่าเฮ็ดเฮา
เอาบ่น้อง
พี่มานั่งพี่ ไปแล้วเพิ่นอยู่นี่บ่ได้อยู่เลย
เอาไปให้เรากินนะเด็
บ่ได้นั่งเลย
หมากมาลำมาเริ่มนะไปให้เรากินนะ จักเขาห้องยัง
มาพี่มานั่งกับแม่พี่อย่าเฮ็ดของเนาะ
ปลาล่ำ
อ่ะ เอาลำ หมากลำล่องนะ
ขี้กินบ่หมานี่ เอาไปให้ตู้มิว
กินเป็นบ่ติ นี่มัน
แล้วปะ
<coughs> พูดลานลานเอาให้
โอ้ยหลานเตะหลานวง
ลานลาน ลานเอาให้ป้าเลย
นั่ง
ลาน
บ่สิบอก
ลานให้ป้าย้อนรถ
เออนะ
ว่าบ่
เก่งไปซื้อ
เฮ้ยมา
โอ้ยหลาน
เอาคามมาเอาคามให้เรากินนะ เอาคาม
เออดิเห็นแล้วได้จังลงไปหลังพ่อพวกข้ากันย่างลงไป
อืม
เออไปรถบุย
ลาน
มัดก่อนตัวนี้
เย็นก็พาไปตลาด
อืม เออ
เฮ้ย
อ่าเอาป้ากิน
เอาขาย่างเลย
ลานลานลานย้อนให้ละเอากิน
มันอยู่ในอึ้งกี่โดยหลาน
วินหัวเลยปะ
เป็นหยังจะมีผัวนั่น
ยังบ่พอ
มันคิดลาย
ดิยังบ่พอคืนนี่จ้ะ
อยาก อยากได้ผัว
อยู่มียามากิน
คิดแต่น้ำผู้บ่าว
อืม
อุ้ย
นั่นละ
มันสิแม่น
คิดแต่น้ำผู้บ่าว
คิดน้ำผัวก็มีผัว
อยากได้ผัวอยากได้ผัว
เออ
อยากได้ผัวรวยดิ <coughs> เห็นนอน
เจ้าได้ก็บ่ได้แล้วผมรวยกันเนาะ
เห็นนอนในติ๊กต็อกนะอยากได้ผัวรวย
เฮาบ่รวยก็บ่ได้แล้ว
อยากได้ผัวรวยว่ะ อ่าน้องอยากได้ผัวเศรษฐี อยากกินนมไปได้นี่เพราะว่ามันนั่น
เออ
เถิงนะ อ้าอีแหลมท้องเลย อีแหลมเลย อีแหลมน้อยเลย หืนเนี่ยเสือออกออกเดือมันกินเลย <coughs> ผู้ใดก็เป็นหวัดเป็นไอเนาะ เบิ้งถังขยะ มันน้อยโพดเนาะดีว่าเสียมา
ใส่รถมาบ่ได้รถกระต่าย
บอกลากผูกจะก้นรถมาแก่กลุ่งกลุ่งมาเลยดิ
ตายรถ
ยัง
ถังขยะ
เห็นบ่เฮาบ่ได้เอารถมา
ให้ประตูมือหับดงเช้านี่ได้
เออเป็นยังไง
เอาตาย
มันตาย
รถสตาร์ทบ่ได้
เรียกจากหัวเทียนคือเก่า อีพอมาเพื่อนยังไงเราแปลง
เนาะ
บอกเลย
ขาย
บอกแล้ว
ต้องกิน
ธรรมดาแล้วเนาะดิเนาะ จึงสิเฮาแล้วเนาะดิ ยิ้ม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  มาหน้ายิ้มมาหน้ายิ้ม นอนยิ้ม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  มือนตาหน่อยแล้วมือนตาหน่อยแล้ว ฮะฮะฮะ ยิ้มดิยิ้มยิ้ม ยิ้มนะไหม นอนยิ้มนอนยิ้ม คนเฒ่าเขี้ยวจัง ยิ้มหน่อยสิ เอ้ยบิดคิงบิดคิง บิดคิง บิดคิงบิดคิงเอ้ย เอ้ย เดี๋ยวปากแลบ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  เอ้ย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  ยันเก่งแท้ยันเก่งแท้ เอ้ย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  นอนต่อ บิดคิงได้เต็มที่แล้วนอนต่อ นางงามเพิ่นนอนต่อ ยิ้มยิ้ม ยิ้มหน่อยสิยิ้มหน่อยสิ ยิ้มหน่อยสิ เฮ้ยหลอกวัดผิวหลอกวัด ยิ้ม นี่ ยิ้ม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  ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย เอ๊ ยิ้มหน่อยจ้า ถ้าไม่ยิ้มเนี่ยฉันเข้าไปนอนนำเธอนะ ไอ้หมาเอ้ย ดูหมาดูหมา เอ๊ะจ้ะ ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อยค่ะ เฮ้ย มาหน่อยได้สู้นี่ หึนเนี่ย ว่าน้ำเด็กน้อยเหรอหึนนี่ หึนนี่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 วานนี่อาบน้ำบ่นี่วานนี่อาบน้ำอยู่บ่นี่ฮะ ฮะแม่ใบอาบน้ำให้อยู่บ่วานนี่ฮะ ยิ้มแสงหน่อย ฮะ เดี๋ยวนึกก็เว้ากับข่อย ใส่ถุงมือถุงตีนก็ไม่อยู่คนน้อยอันนี้ ยิ้มแฉงอ่ะนอนเห็ดหน้าหวานแท้เฮ้ยฮะ นอนเห็ดหน้าหวานแท้นี่ฮะ เอื้อยก็ไปแล้วอ่ะเจ้าเจ้าเจ้า เห็ดชบจะมันคือ เออเบะก็เป็น อันนี้ อ่ะเห็ดได้หมดทุกหน้า สามารถเปลี่ยนได้สิบแปดองศา จะบูดก็ได้จะยิ้มก็ได้ จะเห็ดตูนก็ได้ วิดกิ้งวิดกิ้งอันนี้วิดกิ้ง เอ้ยเอ้ย อืมกำลังสนุกเลย โอ้ยฉันนอนสบายจังเลยโอ้โอ้ โอ้ยมีแหง ใครแน่เรานอนต่อ โอ้ยอย่าหัวเลย หยอกหยอกเด็กหน่อยอันบัวบัวว่าน้องก็ตลกดีเนาะ จำหยอกเจ้าของนะ เฮ้ยอันนี้ ยิ้มแน่ยิ้มแน่ ยิ้มแน่ เรามาถ่ายรูปก็ยิ้มเก่งแท้ นอนยิ้มเป็นเป็นอยู่ ยิ้มแน่ยิ้มแน่ ยิ้มแน่ยิ้มแน่ โอ้ย
โอ้ย ปวดหัว
ปวดหัวไอ้ดิบอกปวดหัว ปวดหัวอยากได้ผัว ไอ้ดิบอกปวดหัวอยากได้ผัว ของกินเนาะ ไม่มีของกินสักอย่าง คืออย่าง
อืม
มักกะโหลวะ แมนไปเห็นอย่าง